เป็นแถว เป็นกอมีตั้งแต่ผักขมทะเลจักสิเก็บกินจั่งใด จะเป็นเลาคักเลาแหน่เบิ่งแหน่ มาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บผักกับมาดามเพ็ญวัสดุ แล้วก็ Enjoy Lifestyle in DENMARK จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสองกล้องเด้อจ้าเด้อ จะเป็นเลางามคัก สุดยอดเลย เอาไป เอาจับเจียบไปละ จัดไปให้มันเต็ม สุดยอดเลยพุ้นน่ะ
ธรรมดา บ่ได้แบบเปลี่ยน
ก็มาดามสิบ่อยากหาติ บ่ได้แต่หาบ่พอ อันหม่องอันต่ำๆ เขาเก็บกันก็บ่เก็บดอก เออ เพิ่นมักอวบๆ เพิ่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยากยากเด้ พุ้นน่ะ
โอ้ย เอาพัน
จังว่า หน่อยนักเลยนะที่สิโชคดี ต้นทุนเด้อ ได้ทั้งกำไร ได้ทั้งต้นทุน ได้หมดเลย หาหม่องตั้งกล้องโกกร่มกัน แล้วเด็ดบ่ได้ มันอยู่ในโขดหิน สิลงกัน หงายลงคันแท่นาแล้วจักหน่อยถ้าเบิ่ง หงายปังดัง อันนี้ก็เสียวอยู่คือกัน ยกแยกยกแยกอยู่นี่ ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้ว ว่าเราสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน ไอ้ท้องฟ้า เออ พ่อแม่พี่น้องก็สิหงายปังดังคือกัน โอ้ย อย่าโยกเยกหลายเธอ บ่แม่นหงายแต่กล้อง พ่อแม่พี่น้องก็หงายนำ แต่จะวิ่งหัวเข้าไปก็เลือกสิ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทน ยังล่ะ ทั้งเอาทั้งเลือดจ้ะ ทั้งเาทั้งหือแต่หันหลังไปบริการสีปังดัง
หันหลังมามันเอา
เอาไม่อยากละน้องคือขาสีปังดังอยู่ปฏิวัติเลย ว่าฟาดเรียบกอแปนเลยบ่ฝ่าวย่างคักย่านกล้องไงหลัง แปนอืดตืดเขาว่ากินแล้วเขาก็ฟาดจนแปนคือกันเลยเว้ยบัดนี้ ผู้เว้าก็จ้าแมันผัก ตามดอกเขาบ่เอาดอกเขาก็มาปีนมองกันมัน ยากๆแค้นๆเถี่ยมองเห็นลมมันแห้งๆแล้วเขามากจะดอก เด็ดมันก็จะเป็นทรงนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เด็ดบ่ได้งามน้ำเพิ่นดอก เด็ดแล้วมันปะหยะเลย มันก็อ่อนอยู่นี่ จริงๆมันต้องหยุมเอาแบบนี้ได้ อ่อนเป็นใบอ่อนมันบ่มีกอแต่มันอ่อน ใบมันกำลังขึ้นมาใหม่ๆจังว่าแหละ กำลังแตกสาวซ้ำน้อย ใหญ่จ้อยก็มาฟาดเนาะใบ พุ่นน่ะ โอ้ยอันนี้จนตั้งกล้องเด้ ใช่ล่ะ มองเขาเก็บมอๆดีๆเนี่ยก็ว่าเขามาเก็บมาเขามันง่ายโพด มักหนายาก ฉันปิด ว่าขึ้นมาปีนเอาได้จังได๋บ่ย้อน เอาล่ะ เอาล่ะ สุดยอดบ่ สวยงามอีหลี มีการผ่อน ผ่อนพันผ่อนเลยตัวนี้ ล่มนี่ จัดเต็มอีหลีเลยตัวนี้แม่ เออ คักแน่แหละล่ะเจ้าค่ะ ว่าสิบ่จมก็อดบ่ได้ แม่น ลมพัดหัวกล้องยกเยกยกเยกคือๆเด้เดี๋ยวนี้ สิล่มแลบ่ล่มแล โยกเยกโยกเยกมองตั้งกล้องกับพ่อ พ่อกระเทิน มองตั้งกล้องกับพ่อกระเทิน ลมกับพัดอยู่ว่าซั่น มันอยู่ข้างในมัน จกเอาบ่ได้มันเด็ดบ่ได้เฮาก็ต้องตัดจังซี่ เห็นบ่นี่ เราสิวางสีเลย สวยงามอยู่ ยังก่อน ดังควกๆไปเจ็บแท้ ฟังเสียงก้อนหินหล่นใส่ เจ็บอยู่เลยล่ะก้อนใหญ่ๆหั่น ถ้าตัดแบบนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ามันสิได้ งามๆแหน่จักหน่อยเนาะ งามๆ เออ สวยอยู่เห็นว่าก็ได้ มาเบิ่งกอข้างหน้าดูคือจั่งใหญ่คักแท้ กอนี่ ข้างนั้นเลยข้างไอ้ถุงที่ ข้างไอ้ถุงมือที่ ใส่ถุงมือก็ถือมีดบัดนี้ ข้างเก็บผักบ่ใส่ถุงมือบัดนี้ อันนี้ก็กออวบงามคัก บ่เอาก็บ่ได้เดี๋ยวนอนบ่หลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่เห็นหรอกเจ้าเบิ่งอยู่ทางพุ่น แต่ว่าสิ ขี่เบิ่งในกอนี่แม่น โอ้งามอีหลีเอ้ย แต่สิบ่กล้าว่าพักเบรกนี่บ่เธอ คือว่าล่ะกว่าสิเลิกงานมากะ ถึงเวลาพักเบรก ตอนที่อยู่ในงานก็บ่ได้ว่าเวลาลง พอเวลาเลิกงานก็เวลาลงพอดี โทษเพิ่นก็บ่ได้ ถึงเวลาลงแล้วจ้ะ มาแล้วก็สิได้เข้า หา หาเก็บผักเก็บหญ้า แล้วก็ซั่วสิหาพ้อ พานี่ สวยพาขี่รถเลาะหน้าเลาะหลังอยู่ แต่ว่า เอ้ย บ่ให้มาเอาเราจั่งใดพุ่นน่ะ สวยงามปานนั้น ไปจ้ะ ถ้าออกจากหม้องลมแรงแล้ว ซาก จะเป็นน้อง แต่สิเก็บ ยอดอีหลีพุ่นน่ะ เป็นหยังล่ะ กลัวอีกแล้วบ่ สุดยอดสุดยอด ปีนทั้งที่แล้ว
ปีนอยู่หรอก
อยู่ซื่อๆปีนอยู่ ก็สิปีนของเราไป โอ้ มาดามเนี่ยมักตด มักคนยังมัก I love you แล้วบัดนี้ ก็บ่งามแล้วค่ะ นั่นล่ะ สิลาวเอาลาวก็สิกอแตกก็สิเฮ็ดอาญะอยู่ก็สิ แม่น นับภาษาหยังกับอัน ก็แตกกันแล้ว ผักอันนี้แหละเก็บจนแตกเลยผัก แม่ เนี่ยมันดำแน่มีปัญญาเก็บจนบ่ได้เลย ปัญญาออกไปเบิดบ่ สวยงามจริงๆลมพัดอันงกเงกงกเงกคือได้แล้วนี่ โอ้ย ขอนั่งพับเพียบเต็บ ได้คักๆเบิ่งกันน่ะ สมาคักแท้ งามอีหลีอ่อนดีขนาด มาถึกจังหวะพอดีเนาะ
แม่น
แม่นคักหลาย กำลังอวบกำลังอ่อน
เอื่อยเอาดิ ไป
ไปไปเอ็นมักปีน ตัดจนสีนแปนกอแล้วกล้องอันเบิ่งอยู่จนเกือบอีก ขนา สุดยอดเลย ทันได้ใหญ่โตเต็มที่ปานใดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักเอหมทะเล ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักไอ้อิหยังกันล่ะ ผักชีล้อมเนาะ แซ่บอีหลี โอ้ เสียงลมแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อดทนอดฟังเอาเด้อจ้ะเด้อ ผู้ตัดกับพอแฮงแล้ว ผู้ฟังก็แฮงพอแฮงคักเนาะจ้ะเนาะ เอาละ ไปหาหม่องอื่นต่อเฮา ก่อนนี้ดูนี่ จะแม่นว่าคักหลาย สุดยอดอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ เขียวงามคักเนาะ สิจกขึ้นมาให้เบิ่งจ้ะว่าเพิ่นเป็นหน้าตาแบบใด โอ้ย สวยอ่อนดี ความอวบความอ่อนของเพิ่น สุดยอดเลย ตัดขึ้นมานี่ อวบอ่อนอีหลี เราดูนี่ สุดยอดเลย อวบมาก ของฟรีจากธรรมชาติ ช่วงหน้าร้อนนี่ มีแต่ผักเกิด มีแต่แนวสิเก็บกินพ่อแม่พี่น้องจ้า มีแต่แนวจะเก็บกิน โอ้ เบิ่งยอดนี่ โอ้ สุดยอดเลย ความเขียวอวบอ่อน จ้ะ โอ้ อันนี้แก่ อันนี้ห้อยมันแก่ละ สวยอยู่ สวยสวย หาต่อจ้ะ เจอก้อนนี้เข้าไป สะใจจริงๆ จ้ะ อวบดีใหญ่ขนาด เลิศขนาดเนาะ เก็บผักค่ะ เฮ็ดหยังติเก็บผัก สุดยอดเลยนะ เลิศอีหลี ตัดผักจนสิแล้วแล้วลืมเปิดกล้องอีกแล้วข้อย มาเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยไป จะขึ้นมา โอ้ย เบิดคำสิเว้า เบิ่ง พุ้นน่ะ ลืมเปิดกล้อง เบิ่งนี่ผักจะตัดกองไว้นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย จั่งใด๋ข้อยสิเป็นลม ตัดผักจนสิเบิดแล้วข้อยลืมเปิดกล้อง สิเป็นคนประสาทเสียคัก เบิ่งผักข้อยไปตัดมา พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ โอ้ย หมดแล้ว เบิดอีหลี สร้างเป็นจั่งซี้ ว่าเป็นหยังกล้องคือบ่สะทัด อัน บ่ไปหน้ามาหลัง แนมเบิ่งอีหลีบัดบ่ได้อัดคลิป ตัดอย่างแบบว่าเทิงเว้าสารพัดเว้า แนมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งลืมเปิดกล้อง ใบใหญ่ๆ เพิ่นเอาไปเฮ็ดห่อหมก สุดยอดเลยนี่ ไปทำห่อหมกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บกว่าใบอันอิหยังก็ล่ะ ใบยออีกเด้อนี่ รับรองว่าแซ่บอีหลี ก็สิไปหมกใส่ปลา ไอ้ทิดลาวไปตกปลามาได้พุ้นน่ะ ปลามาได้สองตัว เนี่ย สุดยอดบ่เนี่ย เสียงน้อง แม่มึงว่าเสียงมาทางใด เสียงน้อง สวย แปดเอิดเติดบักกอบักใหญ่บักงาม ไหน คักบ่บัดนี้ โอ้ย แม่นก็เซ็งเจ้าของเด้ ตัดผักเว้าม่วนหัวเราะอยู่ผู้เดียว สุดท้ายยังคลิปบ่ได้เปิดเบิ่งแหน่จ้ะ พุ้นน่ะ กอเดียวเด้นี่ สุดยอดอีหลี แล้วเนี่ย บ่ได้ขึ้นมาเอาลาวได้จั่งใดนี่ คักบ่นี่ สุดยอดไปเลยจ้ะ อวดหม่องสวยก่อนพ่อแม่พี่น้อง อันกอนี่งามอีหลีนี่ เขามาเอานางนี่ กอเดียวนี่ก็เลยแล้ว ต้นตาเองเลย ไปเองเลย เอาไว้ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเอ็นมัสลูมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กราบลาไปด้วย กับผักอันใหญ่ๆ งามๆ จนหล่นกับเจ๊เลยจ้ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว ปิดได้ที่ถึงเจ้าของ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก็เลิศแล้ว เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ไปอ่านก่อน ค่อยนั่งจนว่า ป่าแตก ป่าแตกเบิดตลอดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี